สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ แต่เป็นหนึ่งในคำถามสำคัญที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาบ่อยๆ นั่นคือ จะปิดการแสดงไอคอนรูปหัวลูกศรบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ซึ่งแสดงขึ้นมาบนแถบสถานะได้ยังไง ไม่อยากให้แสดงขึ้นมามีวิธีปิดไหม มีครับ วิธีปิดทำได้ง่ายๆ ทำเองได้ ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอโฮมให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะบริการระบบ ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุดอีกครั้ง แล้วแตะปิดสวิตช์ไอคอนบนแถบสถานะ พอแตะปิดปุ๊บ ไอคอนรูปหัวลูกศรด้านบนจะถูกปิดไปทันทีเลยครับ ซึ่งการปิดการแสดงไอคอนนี้จะเป็นการปิดการแสดงไอคอนบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ซึ่งจะแสดงขึ้นมาในขณะที่บริการต่างๆของระบบ ตามรายการด้านบนมีการใช้งานตำแหน่งที่ตั้งครับ ไม่ได้ไปปิดไอคอนบริการหาตำแหน่งที่ตั้งของแต่ละแอปนะครับ ปิดเฉพาะส่วนบริการระบบเท่านั้น เวลาที่เพื่อนๆใช้งานแอปต่างๆ ที่มีการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง ไอคอนรูปหัวลูกศรจะยังคงแสดงขึ้นมานะครับ เช่น ถ้าเปิดแอปแผนที่ไอคอนก็จะแสดงขึ้นมาด้านบนตามปกติ เพื่อบอกให้ทราบว่าแอปนี้มีการใช้บริการหาตำแหน่งที่ตั้งนั่นเองครับ เมื่อเราออกจากแอป ไม่มีการใช้ตำแหน่ง รอสักครู่ไอคอนก็จะหายไปเองโดยอัตโนมัติครับ เพื่อนๆที่ต้องการซ่อนไอคอนบริการหาตำแหน่งที่ตั้งรูปหัวลูกศรนี้ ไม่ให้แสดงขึ้นมาเวลาที่บริการของระบบมีการใช้งาน หรือเพื่อให้สามารถแสดงไอคอนสวยๆของโฟกัสที่ผมแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้ สามารถใช้วิธีนี้เพื่อปิดได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจวิธีการแสดงไอคอนสวยๆกว่า สี่สิบเจ็ด แบบบนแถบสถานะด้วยคุณสมบัติโฟกัส สามารถดูลิงก์วิธีได้ท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ